ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่ 1 นักบุญเปาโลเขียนว่า ท่านแสดงตนเป็นผู้รับใช้ของพระผู้เจ้าในทุกกรณี ท่านเตือนสัตบุรุษให้รับพระหรรษทานของพระผู้เจ้า และทำให้เกิดผล ส่วนท่านก็ยืนยันว่าท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ในทุกกรณี ด้วยความอดทนอย่างมาก ในความทุกข์ยาก ในความขัดสน ในความคับแค้น ในการถูกโบยตีถูกจองจำความเหน็ดเหนื่อยจากการงานต่างๆแต่ท่านก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของท่าน แม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเท่าแค่ไหนก็ตาม เพราะท่านบอกว่า ท่านจะพยายามชดเชยสิ่งที่พระเยซูเจ้า อาจจะไม่ได้รับการทดลอง นี่หมายความว่าจะชดเชยสิ่งที่ขาดไปในสมัยของพระเยซูเจ้านั่นเอง ส่วนพระวรสารเราเห็นสังคมชาวยิวสมัยของพระเยซูเจ้าคุ้นเคยกับความยุติธรรม แต่พวกเขาไม่คุ้นเคยกับความรัก ความเมตตา กฎของชาวยิวรุนแรงมากครับพี่น้องคือตาต่อตาฟันต่อฟัน และเมื่อเขากระทำต่อเราอย่างไรเราก็กระทำตอบอย่างนั้นอาจจะหนักกว่าด้วย พระเยซูเจ้าบอกชาวยิวว่า มันล้าสมัยแล้วนะ และเราไม่อยู่ในยุคหินอีกต่อไป แต่เป็นยุคแห่งพระเมตตา นอกจากพระองค์สอนให้เรามีความเมตตาต่อกันแล้ว พระองค์เองก็ยังดำรงชีวิตเป็น ตัวอย่างแก่ชาวเราทุกยุคทุกสมัยด้วย เมื่อพระองค์ถูกตรึงกางเขน ประโยคแรกที่พระองค์ขอพระบิดาก็คือโปรดให้อภัยแก่ชาวยิวทั้งหลายที่กระทำต่อพระองค์ นี่คือหัวใจที่ประเสริฐที่สุดที่เราเลียนแบบได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์